มาครับ สวัสดีชาว SpursMan ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันหลังเกมนะครับ สเปอร์เฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซนะครับ ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ ที่บ้านของคริสตัลพาเลซคว้า สาม แต้มสำคัญ ส่งท้ายปีให้กับแฟนๆได้ ไม่รู้จะชื่นมื่นหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าใครได้ดูเกมนี้เนี่ย ก็น่าจะมีคำถามหลายอย่างพอสมควรนะครับ เป็นเกมที่คว้า สาม แต้มได้ก็จริงนะครับ แต่ก็ยังคงไม่ได้เห็นถึงพัฒนาการหรือว่าประสิทธิภาพที่ที่แฟนบอลคาดหวังอะนะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันทีละหัวข้อแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับ วันนี้โทมัสแฟรงค์เนี่ยมีปัญหาเรื่องสภาพทีมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้หนึ่งนะครับ เราไม่มีทั้งชาวิซิมอนแล้วก็ทางด้านของคริสเตียโรเมโรนะครับ ที่สองคนนี้ติดโทษแบนไปนะครับ ก็ฝั่งของวิคาริโอเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แนวรับมีปอโล คิวินดันโซ มิกกี้ฟันเดอร์เฟน แล้วก็เชสเปนนะครับ คู่กลางเป็นเบนตันกูกับทางด้านของอาชิเกรนะ แล้วก็สามแนวรุกนะครับ มีคูดุส ลูคัสเบิร์กวอลนะครับ โคโลมวยนี่ แล้วก็วันนี้นะครับ หน้าเป้าเป็นทางด้านของริชาลีสันนะครับ สเปอร์เนี่ยเริ่มต้นเกมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผ่านไป สิบ นาทีก็แล้ว สิบห้า นาทีก็แล้วนะครับ ก็ยังไม่สามารถตั้งเกมได้นะครับ เป็นฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยที่ครองบอลแล้วก็พยายามที่จะเอ่อทำเกมรุกใส่สเปอร์นะครับ สเปอร์ได้แต่เคลียร์ทิ้งอย่างเดียวนะ ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก แต่สเปอร์เนี่ยมาได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ ซึ่งจังหวะนี้เนี่ย โอ้โห มันนิดเดียวเท่านั้นนะ เพราะจังหวะเข้าทำของริชาร์ลิสันลูกนี้นะครับ มันเป็นจังหวะล้ำหน้าของลูคัสเบิร์กวอลนะครับ ที่ เอ่อ มันเหลื่อมไปนิดนึง อาจจะแบบ เอ่อ กลับเข้าลายล้ำหน้าเนี่ยช้าไปหน่อยนะครับ สำหรับเบิร์กวอลในจังหวะนี้นะ ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สเปอร์เนี่ยเล่นได้ไม่ดีเลยนะครับ แล้วถ้าได้ประตูขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะแบบทำให้โมเมนตัมเนี่ยเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ก็น่าเสียดายนะสำหรับลูกนี้นะฮะ น่า คือแบบ มันเป็น มันเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่า เออ เอาเว้ย จะ จะยังไงก็ช่างอะ แต่ แต่ขอชนะหน่อยเหอะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีกำลังใจในการดูเท่าไหร่นะครับ อันนี้พูดก่อนเริ่ม เริ่ม เริ่มเกมเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีกำลังใจในการดูเท่าไหร่อ่ะ มันแบบ เออ เซ็งอ่ะ แล้วพอมาได้ประตู ตอนแรกผมก็ไม่ได้ดูว่ามันล้ำไม่ล้ำนะ ผมก็ เออ เฮ้ย หรือ หรือว่าวันนี้แม้เราจะได้ไม่ดี แต่โชคจะเข้าข้างหรือเปล่า เหมือนแบบเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ประตูนะครับ แต่มาได้ประตูในช่วงเวลาที่สำคัญอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับสเปอร์ เพราะว่ามาเอาในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยจากทีเด็ดเตะมุมอีกแล้วนะครับ เปิดมานะครับ บอลเหมือนจะออกหลังนะฮะ แต่ว่าทางด้านของโคโลโมนี่เนี่ยมงกลับเข้ามาได้นะครับ ก่อนที่จะเป็นริชาร์ลิสันที่สกิดเปลี่ยนทิศทางให้นิดนึงนะครับ แล้วก็จบที่อาชีเกรนะครับ สะบัดเข้าไป กลายเป็นประตูที่ทำให้สเปอร์ขึ้นนำนะครับ แล้วเป็นประตูชัยในเกมนี้นะครับ ที่ทำให้สเปอร์คว้าสามแต้มมาได้นะครับ ซึ่งก็ต้อง ก็ต้องชมแหละว่ามัน มัน มันน่าจะ มันน่าจะทำกันได้ดีอยู่แล้วนะครับ ลูกเตะมุมเนี่ย แต่ก็อย่างที่บอกนะ คือผมไม่ได้มีปัญหากับลูกเตะมุม การพัฒนาตรงนี้มันดีขึ้นจริงๆนะ ผมก็พูดแล้วพูดอีกนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ยังเป็นสิ่งที่ เราไม่ได้อยากจะคาดหวังมันแบบ โอ้ย เอาต้องเอาเตะมุมอย่างเดียวเลย เพราะเราเข้าทำอย่างอื่นไม่เป็น ผมไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นไง เออ นะ อ่ะ แต่ก็มีอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ที่สเปอร์เนี่ยส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็โดนจับล้ำหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ริชาร์ลิสันนะครับ เหลื่อมไปหน่อยนะ คือถ้าจะให้เห็นชัดๆเนี่ยก็ต้องเป็นจังหวะนี้นะครับ วี เอ อาร์ เอามาให้ดู คือมันเหลื่อมแบบ ไม่ถึงครึ่งตัวนะครับ ก็น่าเสียดายนะ จังหวะนี้นะ เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ถ้าหากว่าได้ประตูเนี่ยก็น่าจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ คือสองลูกในวันนี้ที่ริชาร์ลิสันยิงไปได้เนี่ย ลูกแรกก็ไม่ได้ล้ำจากตัวเองใช่ไหม ลูกที่สองมาล้ำจากตัวเอง มันก็น่าเสียดายนะครับ ถ้าเขาได้ได้ทำประตูเนี่ย ผมว่ายังไงซะ คือริชาร์ลิสันมันเป็นคนที่แบบ ต้องมีความมั่นใจอ่ะ มันต้องมีความมั่นใจแล้วมันจะทำอะไรก็ดีนะครับ สำหรับริชาร์ลิสันก็ก็น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าจบเกมนะครับ เรามาดูสถิติกันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับครองบอลไป หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สเปอร์ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงของพาเลซเนี่ย สิบห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ตรงกรอบสอง ไม่ได้เลยสักประตูนะครับ ส่วนสเปอร์เนี่ยโอกาสยิง แปด ครั้งนะครับ ตรงกรอบสี่ ได้มา หนึ่ง ประตูนะครับ คือดูจากตรงนี้เนี่ยโอเค โอกาสยิงเนี่ยห่างกันเท่าตัวนะครับ แล้วก็เราเป็นฝั่งที่โอเค อาจจะแบบจบสกอร์ได้ลุ้นมากกว่ากับการยิงตรงกรอบนะ แต่ถ้าเรามาดูกันที่ stat ที่ลึกเข้าไปอีกนะครับ อ่ะ นี่คือ stat ที่ลึกเข้าไปอีกนะ คือ ดูที่เอาง่ายๆเลยนะครับ แน่นอนเราผ่านบอลน้อยกว่าพาเลซอยู่แล้วนะครับ พาเลซเนี่ยครองบอล เอ่อ จ่ายบอลไปทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสาม ครั้ง ส่วน ส่วนสเปอร์เนี่ย สามร้อยสามสิบหก ครั้งนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเรา มันทำเกมรุกไม่ค่อยได้อะ หรือแม้กระทั่งจังหวะในการเข้าทำที่อาจจะน้อยเกินไปก็ให้ดูจากการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษนะครับ พาเลซเนี่ย สามสิบห้า ครั้งนะครับ touch in เอ่อ ในบอล ในบล็อกนะครับ ก็สเปอร์ สิบเจ็ด ครั้ง ห่างกันเรียกได้ว่าเท่าตัวพอดีพอดีเลยนะครับ ในเกมนี้นะ ซึ่งโอเค ต้องยอมรับแหละว่าพอเรามาโฟกัสที่เกมรับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังเนี่ย ผมว่าเราก็ทำได้ดีนะ คือพอมีเควินดันโซ่เนี่ย เขาเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว จะเรียกได้ว่าหัวแม่เหล็กก็ได้นะครับ มึงเปิดมาเหอะ มึงอะไรมาเหอะ มงทิ้งอย่างเดียว มง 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 แต่สิ่งที่มันขาดหายไปคือจังหวะที่เราจะต้องหาช่วงโมเมนตัมในการครองบอล ในการเก็บบอลไว้กับตัวบ้าง ให้พาเลซวิ่งไล่บ้างเนี่ย มัน มันน้อยไปหน่อยนะครับ มันกลายเป็นว่าเราสกัดเตะทิ้งเตะขว้าง แล้วก็เอ่ออาจจะมีได้สวนบ้าง แล้วก็ได้จบบ้างในบางครั้งใน ในช่วงครึ่งหลัง มันก็ยังดีที่แบบโอเค มีได้ขู่บ้าง ผมว่าไอ้ลูกที่ยิงแล้ว แล้วเข้าประตูแต่ว่าล้ำหน้าเนี่ย มัน มันยังพอที่จะขู่ทางด้านของพาเลซได้นะว่าเฮ้ย ยูห้ามประมาทนะ ถ้ายูประมาทเนี่ย I ก็พร้อมลงโทษเหมือนกันนะ ผมว่ามันก็มีข้อดีเหมือนกันกับการที่เราจบสกอร์ได้ แต่โอเคมันจะเป็นลูกล้ำหน้าอะไรนิดๆหน่อยๆก็น่าเสียดายไปนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือการเคลียร์บอลนะ สเปอร์เคลียร์บอลไป สี่สิบแปด นะครับ พาเลซ ยี่สิบสอง นะ ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าโอเคว่าเราสกัดเยอะกว่า แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราน่าจะเล่นดีกว่านี้เลยก็คือพาเลซเนี่ยเพิ่งมีเกมกลางสัปดาห์ที่เจอกับอาร์เซนอลไปนะครับ แล้วก็ยืดเยื้อ โอเคว่ามันไม่ได้เตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แต่มันก็เตะ เก้าสิบ นาที บวกทดเวลาเยอะพอสมควร แล้วก็ไปลุยกันต่อที่จุดโทษด้วยนะครับ ซึ่งนักเตะของพาเลซเองเนี่ยก็ลงเล่นอย่างต่อเนื่องมาจากเกมนั้นนะ เพราะว่าพาเลซเองก็มีปัญหาคล้ายๆกับสเปอร์ก็คือมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บที่เป็นตัวหลักเนี่ยประมาณประมาณนึงเลยนะ บวกกับตัวอย่างอิสมาลาซาเองก็ไม่อยู่ด้วยนะ ไปแอฟคอน ผมก็เลยคิดว่าเราที่มีโอกาสพักหนึ่งสัปดาห์เต็มๆเนี่ยน่าจะมีความฟิต น่าจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรพละกำลังในการบดบี้วิ่งแย่งมากกว่าพาเลซแต่กลับกลายเป็นว่าเราเลือกที่จะตั้งรับแล้วก็สกัดทิ้งสกัดขว้างเออมันมันน่าเสียดายนะครับกับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ก่อนหน้านี้คือโอเคเราก็เราก็มีตัวเจ็บเยอะเรามีตัวหลักที่หายไปเอาคร่าวๆเลยเนี่ยหกคนใช่ไหมของเราเนี่ยหกคนประมาณนะครับก็จะมีเอ่อทางด้านของ ชาวิซิมอนกับเอ่อทางด้านของ เอ่อคริสเตียโรเมโรสองคนนะครับที่เพิ่งโดนไปแล้วก็คนที่ใกล้กำลังจะกลับมาเนี่ยคูรูเชฟสกี้ดอมินิกโซลันกี้เดสตินีอูโดกี้ มันมันผมว่ามันต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งไม่ใช่แบบหายมาปุ๊บแล้วแล้วลงเล่นได้เลยผมว่ามันก็ไม่ไม่น่าจะขนาดนั้นนะครับสำหรับเอ่อพวกที่แบบเจ็บไปยาวๆยังไงก็ต้องมีแมตช์ฟิตเนสอย่างเกมเนี้ยโอเคว่าหนึ่ง ทางด้านของราดูดากูซินได้กลับลงมาเล่นในสนามแล้วนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคมีมาตรฐานเคลียร์บอลอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ประตูของอาชิเกรอ่าต้องต้องพูดถึงหน่อยนะครับเป็นประตูแรกที่ได้ยิงกับทีมชุดใหญ่สักทีนะครับก็ยินดีกับน้องด้วยนะอ่ะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกเกมนี้คว้าสามแต้มได้นะครับเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เราก็ดีใจฉลองได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่เราก็ต้องกลับมามองตัวเราด้วยว่าเกมนี้มันมีปัญหาอะไรนะครับทั้งที่เรามีโอกาสที่จะเอ่อพักมากกว่าเขาเขามีเกมกลางสัปดาห์ที่ต้องเรียกว่าเข้มข้นพอสมควรนะผมก็ได้ดูเหมือนกันพาเลซเจอกับอาร์เซนอลนะครับเขามีเกมที่เข้มข้นมากลางสัปดาห์แต่ทำไมเราดูไม่ไม่ aggressive มากกว่านี้อาจจะกลัวหรืออะไรผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าอ่ะมันก็ยังดีที่ได้สามแต้มตรงนี้มาแล้วก็พัฒนากันต่อไปปีหน้าเข้าสู่ช่วงเดือนมกราเนี่ยนักเตะก็เริ่มจะกลับมาแล้วแต่คงต้องรออัปเดตจากปากแฟรงค์อีกทีหนึ่งนะครับว่าใครจะกลับมาช่วงไหนแต่อย่างที่ผมบอกนะครับต่อให้ดอมกลับมาคูรูเชฟสกี้กลับมาเนี่ยยังไงซะก็ต้องใช้ระยะเวลานะครับประมาณนึงเลยถึงจะแบบเข้าที่เข้าทางอ่ะเจ็บไปนานยังไงก็ต้องแบบว่าเอ่ เริ่มต้นอาจจะต้องไปเตะกับทีมชุดเด็กก่อนหรือเปล่า หรือว่าลงได้ไม่เกิน สิบห้า นาที สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูละกันนะครับ อ่ะ พูด พูดถึง เอ่อ การเปลี่ยนตัวสักเล็กน้อยละกันนะ คือเกมเนี้ย โทมัสแฟรงค์เปลี่ยนตัวหลักๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นตรงกลางกับแนวรุกที่ผมรู้สึกว่า โอเค มันเห็นผลพอสมควรนะ เอ่อ ส่งดากูซินลงมานาทีที่ แปดสิบห้า กับเบรเดนจอห์นสันเนี่ย ตอนนั้นก็คือถอดทางด้านของคูรุสกับทางด้านของอาชิเกรออกนะครับ ก็เติม เป็นกองหลังให้มันเยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าปาลินญา วิลสันโอโดแบร์ โดยเฉพาะโอโดแบร์ลงมาเนี่ย พอพาเลซเขาเติมเกมรุกมากขึ้นเนี่ย มันมีพื้นที่ให้กับโอโดแบร์ได้วิ่ง มันก็เลยทำให้โอโดแบร์ค่อนข้างที่จะเด่นในเกมนี้นะ ผมก็เลยค่อนข้างที่จะโอเค การเปลี่ยนตัวในเกมนี้เนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้แย่ ไม่ได้ ไม่ได้แย่ แต่ก็แบบไม่ได้พลิกสถานการณ์ทำให้เรากลับเข้าสู่เกม โอ้โห ครองบอลหรือว่ากดพาเลซอยู่หมัดอะไรอย่างนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกมมันเสีย shape เกินไป แล้วก็เติมมิติที่มันแตกต่าง อย่างโอโดแบร์เนี่ยลงมาวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าโคโลมูนี่นะ ถ้าถามผมอะ แล้วก็การตัดเกมตาน การประทะเนี่ย ยังไงซะเจ้าปริญญาแม่งก็ทีเด็ดจริงๆนะครับ รวมไปถึงจังหวะเบรนเดนจอห์นสันเองนะครับ ก็หวือหวา แต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะ เราจะไปคาดหวังจากจอห์นสันที่มันแบบ ให้เลี้ยงตะลุยตะลุยแล้วก็แหวกเข้าไปมันก็ลำบากใช่ไหม แต่มันจะมีลูกเหมือนแบบลูกทีเด็ดของเขาว่าปาดไปเสาไกลอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็มีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ก็โดยรวมถือว่าเป็นสามแต้มที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้สเปอร์เนี่ยขยับขึ้นมานะครับ อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกนะ ก็ตามหลัง เอาจริงๆเนี่ย ถ้า ถ้าเรามองเนี่ย เราตามหลังอันดับที่ เจ็ด ซันเดอร์แลนด์เนี่ย อยู่เพียงแค่ สาม แต้มนะครับ ก็วัดกัน แล้วเดี๋ยวซันเดอร์แลนด์เขาต้องเจอซิตี้ด้วยใช่ไหม แต่เราไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ หลังจากที่เปิดปีใหม่มานะ ก็รอดูแล้วกันกลับไปเยือนทีมเก่านะครับ ของโทมัสแฟรงค์จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยถามว่ามันยัง โอ้โห จบปีนี้ด้วยการอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ตารางพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันก็ย่ำแย่แหละ แต่ถ้าหากว่าเรามองไปจนถึงแบบ เอาแบบที่มีพื้นที่ลุ้นจริงๆนะ อันดับ ห้า ของเชลซีอย่างเงี้ย เราก็ตามอยู่ สี่ แต้มนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ แต้ม เออ ใช่ เรา ยี่สิบห้า เชลซี ยี่สิบเก้า ใช่ไหม เออ มีเชลซี แมนยู ยี่สิบเก้า นะครับ ก็ มันยังมีโอกาสยังไม่ได้หลุดวงโคจรขนาดนั้นนะ แต่มันต้องกลับมาได้แล้ว มันต้องตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้แล้วนะครับ อ่ะ คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกคนเดินทางไปเที่ยวไหนก็ เอ่อ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ